ไทอุดรมาแล้วเด้อ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเด้อ
กินข้าวกันเร็ว
มามามากินข้าวมา
ตำแตงฝีมือ
อันนี้ตำบักแตงว่างั้นนะ ฟังเบิ่งดู
นี่ แบบ เขาบอก ผัก
มีผักพร้อม เรื่องบ่เดียว ไปฟังเบิ่งดูตำบักแตงนะฝีมือเจ้าของนะ
โอ้ยเสีย อร่อย
อ
อร่อยอร่อย
ร่อย อันนี้ก็มีแจ่วเนาะแจ่วแม่ที่ตำมาฝาก
ใช่ อันนี้ก็
อันนี้ก็ปลาสองตัวปลาทู
ปลาทู
อันแหนมทอด
อันนี้แหนมทอด
อันนี้ก็แกงจืดตั้งเมื่อคืนพุ่นนะ
แกงจืด ใช่ทำไว้แล้วนี่ก็ผัดกะเพรา
อันนี้ผัดกะเพราอยากกินแบบแห้งๆแบบ บ่มีน้ำ
บะหมี่น้ำ
อันนี้ก็ผัดไว้กินกับ <coughs> ตำแจ่ว มีผักติ้ว บักแข้งบักเขือ บักแตงบักถั่ว
เล็กหน่อยแล้วก็ได้กินแตงบ้านเรา
อันนี้ก็แก้เผ็ด เผ็ดตำบักแตงว่าหั่น มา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 กินข้าวนำกันเด้อ ผู้ใดให้มา
ฮะ ชมพู่อ่ะนะ ยายอ่ะ
เขาจะว่า
ฮะ
ถ้ากินข้าวเนี่ยไม่ให้ข้าวติดมือเนี่ยเราต้องเอาไปคลุกน้ำมันก่อนเด้อ
แม่บอก
เอาข้าวเอามือเราเนี่ยไปจุ่มจุ่มน้ำมันก่อนนี่ประมาณนี้ให้มันมือมัน แล้วเวลาเราจกข้าวเหนียวนี่มันจะได้ไม่ติดมือ
เอฟซีทุกท่านจะบอกให้ปลาสองทูเนี่ยพี่เพชรชอบกินส่วนไหนมากที่สุด อ้าว
ตาแล้วเนาะ
ตาปลาทูเอาไป
มา
พี่เพชรชอบกินตา
นี่ปลาตาประตู
พี่เพชรชอบกินตา
ของโปรด
เอา
ฮะเนาะ
กินปลาสองทู เด็กๆกินไปแล้ว
เด็กๆกินข้าวเรื่อง
เด็กกินข้าวก่อนผู้ใหญ่ ที่เรากินอยู่นี่ประมาณจะเที่ยงแล้วนะ
จะเที่ยงแล้ว
แกะปลาทู ให้พี่เพชร
ฮะ
ส่วนที่อร่อยของปลาทูก็คือ หัวปลาทู
ว่าที่พัดเองไปกินอยู่ไสก็บ่แซ่บแม่บ่ถือกปากจักหม้อง
เพราะมันแตะบอก
อืม เอาไป ไปไป
อันนี้ทำเอง เทา
ไปกินตำแก้วครับ
ทำไมหนูไม่กินข้าวสวยข้าวเหนียวเนาะเพราะหนู นั่น มาลองตำแตงหนูเอา ชิมให้แน่
เดี๋ยว
อยากชิมให้แน่ แซ่บปะ รับรองว่าแซ่บ นี่คอยจะกินให้ดูด้วย กินแบบผัก
อืม
กินผักแล้วจะแข็งแรง
อืม
เดี๋ยว
สนใจกับแจ่วกับผักนะ
อืม อืม
นี่ผักติ้วคนนะบ้าง
อ้าวนี่กินกับแหนมด้วย
ไปเด็ดนะไปเด็ดมาสองหยอดต้องหัน
แล้วอีกหน่อยมันจะใหญ่ให้เรากินเนาะไอ้เนาะ
ไปซื้อผักเมกมาปลูกต้นละ10 บาท
อืม
สองต้นปลูกไปแล้ว
อืม
ห้ามแตกยอดที่ได้ เก็บกิน ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดน หรือผักอีหิน
ผักอีหินยังไม่เคยเห็น อืมลืมฉีกตรงนี้ อาหารไทยกับอาหารอีสานเข้ากันได้เห็นไหมอร่อยไม่อร่อยกินหมดเป็นจานนะอ่ะ
กินมั้ย
อืมอืม
กินว่ามั้ย
ก่อนอ่ะ
กินกันกินกัน กำลังสนใจครับ
บอกให้ ใครอยากจะสั่งปลาร้านะสั่งไหนพี่นัทเด้อ อร่อยเด้อ แบบ อร่อยหมดทุกอย่าง ทำยำก็อร่อยวันนั้นเนาะไอ้เนาะ แต่เรายังไม่เคยอยู่บ้าน
แม่หนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆเลยมั้ย
อืม
จำเจ้าก็ผัก
อืม
เอาปลาทูให้มันมา
อืม
แตงก็ไม่เห็นมัน
อืม
อ่ะเดี๋ยวเด้อ
ไม่ กินนะ ไม่ขออนุญาตใช้มือ
ปลาทูเนี่ยมั้ง
ค่ะค่ะบ๊ายบาย ไอ้ต้องชิมให้หนูก่อน
นี่กินนี่กิน
ไม่ชิม จับได้
อ่ะปิดคลิปไหมหน่อย
อืม
ไม่ได้กินข้าวน้ำกันเด้อ
กินข้าวกับปลาทู
ปลาสองตัว
ปลาสองตัวตอนนี้เหลือตัวเดียว
ปลาทูไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย